มีน้ำพุเอ๊ะ
นั่นพ่อมีอยู่กี่ไอ้พี่อะ
ลูกมึงจริงหรือเปล่า
มึงรอให้ตื่นก่อน
นี่ไม่ได้ช่วยแล้วก็เลย
ถอยได้ หายไป มึงสึกอยู่
เฮ้ยแดง
แต่พูน
แดง
ไป
อย่าเฮ้ย เฮ้ย เอามือน้อง มือน้อง
มาเลย
เนยมินเพอร์เชียงิทา มินเพอร์เชีย
นี่เอ๊ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เฮ้ยไอ้นี่เป็นใคร นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ <laughs> เฮ้ย ปล่อยมันแดง
สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมเลเดินเข้าป่าครับ ผมยังอยู่กับลุงชัยนะแล้วก็ เด็กหญิงปริศนาคนหนึ่งนะ ซึ่งตอนนี้น้องบอกว่าน้องเวียนหัวนะครับแล้วก็หิวข้าวมากๆเลย ผม ไม่รู้จะพาไปไหนนะฮะเดี๋ยวจะลองพาน้องขึ้นเขาไปตรงนู้นก่อนแล้วก็ ถ้าเกิดว่าไม่เจอจริงๆผมก็ไม่กล้าทิ้งไว้ในป่าใช่ไหมลุง
อ่าก็ต้องเอากลับบ้านเองอยู่แล้วแหละ
ก็ต้องเอากลับบ้านเดี๋ยวลองพาไปหาดูสัก พักหนึ่งดูทุกคนเพราะว่าป่าบริเวณนี้เรามากัน บ่อยอยู่ก็พอรู้ทุกทุกซอกทุกมุมอยู่นะครับ ซึ่งเด็กหญิงคนนี้นะฮะ ความเหมือนจะความจำลืมไปหมดเลยชื่อตัวเองยังลืมเลย นะ
ลุงคิดว่าพ่อแม่เขาอาจจะมาตั้งใจทิ้งไว้ในป่าก็ได้นะ
มันใช่เหรอลุง แต่ว่า เนื้อตัวสะอาดดีนะถ้าเกิดว่าพ่อแม่ทิ้งมันมันก็คงไม่ใช่นะลุง ถ้าพ่อแม่ทิ้งก็คงไม่ดูแลให้มัน สะอาดสะอ้านอย่างนี้นะ
ดูแลตัวเองหรือเปล่า
ไม่รู้นะเดี๋ยวความ
ต้องถามเขาอีกรอบหนึ่งอะเพราะเพิ่งเห็น
ความจริงก็น่าจะเปิดเผยแหละแต่ตอนนี้เรารีบพาไปหาพ่อแม่ก่อน
เอาตามนั้นแหละครับแดง
ครับผม เอาไงลุงพานำเลย แล้วเราจะรู้ได้ไงลุงว่าเป็นพ่อแม่เขาจริงๆความจำน้องก็ลืม
ของแบบนี้
มึงน้อง
มันต้องพิสูจน์กันแล้วครับแดง
ใจแค่แค่ใจแค่แค่นำมาเทยเพอบะโค
เละเฮ้
นับเบอร์ก็ เออมึงน้อง น่ะน่ะทองนายเบอร์น่ะกายโอบุคเออกระเพอบุคแหละ น่ะตะว่างน่ะแม่อเมยนั่นแหละ ฮะ
จำไม่ได้หรอมั้งแดง
ผมถามว่าน้องอ่ะหมู่บ้านอะไรน้องก็ไม่รู้นะ
เออ
แม่น่ะกายนะโอ้ดำไม่ละเกิดเพิ่นะ อ๋ออยู่กลางป่าลง
เขาน่าจะจำไม่ได้นะแดง
จะใจแค่น่ะไม่เสือไหวว่างมาขอมึงน้องน่ะสับไว้องมีนะใจแค่แค่เบอร์กันล่องไง โอ้ยกูแม่ง เซ็งเลยทีนี้ จะช่วยยังไงวะเนี่ย น้องก็ลืมหมดเลย แล้วเด็กกำลังโตเลยนะ ผมเชื่อว่าถ้ากำลังโตอย่างเงี้ยลุงผมว่าไม่น่าจะใช่พ่อแม่ทิ้งหรอก น่าจะพลัดหลงกันจริงๆ
อาจจะเป็นไม่ได้แดง
ไม่งั้นเขาไม่เลี้ยงให้โตขนาดนี้หรอก ใจแค่แค่มึงน้องเบอร์กันล่องไง โอ้ยเนี่ยไม่เสื้อไหวว่างของมึงน้องใจแค่แค่ แต่สวยองมีนะ โจมาองเคอเกอร์นะมูนะเพอลองแม่มาดา เมเดอร์ปนาโจโจมาลีองเกอร์นะมี ก็ผมบอกว่าอะไรนะลุง
อ่า
ลองแปลหน่อย
แดงบอกว่าถ้าหาพ่อแม่ของเด็กคนนี้ไม่เจอเนี่ย แดงจะพาไปกินข้าวที่บ้านแล้วเอาไปดูแลก่อนสักพักหนึ่งจนมี จนเหมือนกับว่าพ่อแม่ของเด็กเนี่ย
อ่าฮะ
จะมารับนะครับ
แต่ประเด็นน้องยังจำชื่อตัวเองไม่ได้เลย แล้วพวกผมจะประกาศยังไงเนี่ยลุง กลางปงกลางป่าอย่างนี้ด้วยอ่ะ
ติดป้ายประกาศบ้าง
เฮ้ยเหมือนเด็ก เดี๋ยวมันจะล้ม เฮ้ยดูดิ มันกระเพกแล้วน่ะ
ขาสั่นหมดแล้วนะนะ
เอาไง
ไอ้ก็ไปดูที่แดง
ให้มันไปดูอะไร ผมจะช่วยยังไงอ่ะ เอาไหนถือดิ
ก็ไปดูที่ตัวสั่นหมดแล้วนั่นน่ะ
เมื่อไรมึงน้อง ฮะ
เด็กบอกว่าเด็ก เวียนหัว ผมคิดว่า เออ ซาโลเบ้กว่าสวีออมมี
ยังมี
อ่าน่าจะใช่นะแดง ขาสั่นหมดแล้วนั่นน่ะ
เดินไม่ออกแล้วดิ หรือว่าพากลับบ้านก่อนนะ
อ๋อ มันก็ไกลไม่ใช่เล็กเล่นนะ
ก็ตายแล้วดิ คือเราต้องมีหนึ่งสิ่งให้ลุงเฝ้าแล้วก็ผมวิ่งกลับไปเอาข้าว
อ่าได้
แล้วก็ให้น้องกินข้าวก่อน
เรื่องนั้นมันก็ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว
มันก็ดีอ่ะ เวลาคอยโชว์กูมาเลยอยู่แล้ว
เออมาตาดีมาตาโพ่ยแหละ แล้วซื้อกวยเตะวะเฮ้ย
เป็นไร เฮ้ย หลับแล้ว
เอาสลบเฉยเลยเว้ย เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไรวะ หลับแล้วนะ ลุง
เออเดี๋ยวไปดู
โอ้เชี่ย หลับเลย ดูดิ เหมือนน้องแบบมึนหัวค่อยๆล้มค่อยๆล้มลงไปอะลุง เอาไง โอ้ย
เอาไงเนี่ยแดง
โอ้ยไม่รู้ลุง รอให้ตื่นก่อนไหม โอ้ย เสียงเลยนะครับ หนึ่งวันพันกว่าเรื่องนะครับ
เอายังไงเนี่ย
ไม่รู้เจอแต่สิ่งแปลกๆเนี่ยวันๆผมปวดหัวไปหมดแล้ว โอ้หนามเหนือมันเต็มเลยเนี่ยลุง
เนี่ยก็น้ำเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
เดี๋ยวรอดูอีกสักพักหนึ่งถ้าไม่ตื่นผมก็อุ้มกลับบ้านเลยนะ ถ้าอุ้มอย่างนี้มันจะ
ก็ต้องมันก็ต้องยกอยู่แล้วแหละ
มันเหมาะสมไหมลุง
ไม่อุ้มไม่จะทิ้งไว้เหรอ
น้องกำลังสาวด้วยดิ มันจะดีใช่ไหมลุง
อุ้มไปเถอะ ไม่อุ้มไม่ทิ้งไว้นี่ได้ไง
ยุงเยอะดิ
ลุงไม่อุ้มนะเอ็งอุ้มนะ
เดี๋ยวผมอุ้มเองลุง
ลุงแก่แล้ว
หนักเหรอ
ไม่นักหรอกเขายังเด็ก
คือตอนนี้ผมพาออกมาจะ ออกข้างหมู่บ้านแล้วเหมือนกันนะ
เอ็งอุ้มเลย เดี๋ยว เดี๋ยวแบกไปข้างหน้านู้นเลยไหม
ข้างหน้านู่นมันก็ยิ่งลึกเข้าไปอะดิลุงผมว่ามีอยู่หนึ่งสิ่งก็พากลับบ้านอะ
หาทุกคน ตอนนี้เหมือนกับว่าเด็กคนนี้เนี่ยน่าจะนอน หรือว่าสลบเนี่ยยังไม่ตื่นเลยนะครับ แดงกับผมพยายามปลุกสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าปลุกเท่าไรก็ปลุกไม่ตื่นนะครับ ผมคิดว่า ไม่รู้ว่าพ่อของแม่กับเอ้ยพ่อของเด็กคนนี้ กับแม่ของเด็กคนนี้ วันนี้จะมาแสดงตัว หรือเปล่านะครับ
เหมือนน้องแค่สลืมสลือนะลุง
ใช่
แต่ว่าไม่แบบว่าไม่มีแรงตอบโต้หรือว่าอะไร
สลืมสลืออย่างเดียวนะครับ แต่ว่าพูดคุยด้วยไม่ค่อยรู้เรื่อง
ใช่ใช่ เนี่ยตอนนี้น่าจะหิวโซจัด เพราะร่างกายยังขยับอยู่ ร่างกายยังขยับอยู่ แล้วเอาไงดีนะตัวก็หนักชิบหายเนี่ย
แบกไปก่อนนั่นแหละแบกไปเถอะ เฮ้อ ฮ่าฮ่าฮ่า
ตอนน้องนุ่นก็จะออกหมู่บ้านแล้วนะลุง
ใช่
คือตอนที่น้องสลบนะผมก็ พ่วงอย่างนี้แล้วก็ไปหาทั่วป่าเลยนะลุงนะ
ใช่แล้ว
เราไปหากันทั่วป่าเลยสรุปไม่เจอใครเลยนะ
ไร้วี่แววของพ่อแม่เด็กคนนี้มากเลยนะครับ
นั่นน่ะดิ เอาไงอะ
แบกกลับไปเรื่อยๆแล้วไม่เจอก็แบกเข้าหมู่บ้าน
แบกเข้าบ้านเลยอะ
เออแบกกลับบ้านเองเลย
ตัวหนักชิบหาย
มอไซค์ยังจอดไปด้านล่างนู้นอีกไม่ใช่เหรอ
ข้างล่างนู่นก็หมู่บ้านแล้ว
เฮ้ยไอ้แดง
อะไรลุง
ใครนั่นน่ะ
มันเรียกหามันบอกลูกสาวเลย
ใคร เฮ้ย
ไอ้ลุงคนเมื่อกี้นี่หว่า
มาคนอะเมเนอร์เชีย
ไอ้หนู ค่อยๆนอน
เฮ้ยทุกคน
เหมือนน้องแบบหิวข้าวเฉยๆลุงไม่ได้สลบ
ไอ้ ไอ้แก่คนนี้มันอ้างว่า เป็นลูกของมัน เมนพูเชีย
เราเด็กได้สติก่อนไหมลุง
เออ
还该死呢？
อะไรเฮ้ย อย่า
哎呦，没有铺了，
เฮ้ย
มีอะไรแน่
然后也铺来。
เขาไม่ได้พูดนะเอามาเกียทากันละ อย่าเพิ่งเอาตัวไป
พูดไทยได้ไหมถามมันนี่
พูดไม่ได้
มันอะมันอะ
เฮ้ย
哎呦，没有铺，
ลบ ลบไป ใจไหม
没有铺呢。
น้องเราอย่าเนียละ
เอามากี่เท้าแล้วเขามีแต่มีแต่พูดนะ
เออ
哎呀，
เฮ้ย
เฮ้ย ใจเย็นๆนั่งก่อนพี่น้อง
ที่น้องคละ
พี่น้อง
哎呦，没有铺，
อย่าเพิ่งใจร้อน
อย่ามาถ่ายไกลพระใหญ่นะแน่
แล้วมาคนนั้นแล้วเลยชัวร์แล้ว
เออ
ยองคือเด้อเอ
เมื่อกี้มึงเดินผ่านไป
เด้อเอแน่
มึงไม่เจอได้ไงมึงเป็นคนพามา
เด้อเอเด้อเอ
มึงเป็นคนพามาพวกกูเจอเด็กคนนี้เอง
คุยเด้อเอแน่
นั่งก่อนถ้ามึงไม่อยากมีปัญหานั่งลง เดี๋ยวค่อยคุยรอเด็กตื่นเมื่อไหร่เดี๋ยวกูให้มามา
อืม อย่าบอกโอ้โหพระอีพระใหญ่เลยแน่
มึงนั่งก่อน
เดี๋ยว
ยังมีปัญหาวะ
มึงถอยไป อย่าเข้ามา มึงถอยไปอีกสามเซน
พูดไม่รู้เรื่องเดี๋ยวโดน เอาไหม
มึงนั่งอยู่ตรงนั้นแหละช่วยน้องที่นั่นละ
พูดจาไม่รู้เรื่องนะมึงเนี่ย ต้องโดนเฉาะหัวสักทีแล้วมั้ง
เดี๋ยวดูเองดูเด็กก่อนเลย
你他这个呢？哎。
ไอ้ทุกคน ไอ้แก่คนนี้ มันพยายามอ้างว่าเป็นพ่อของเด็ก เด็กมันยังไม่ตื่น กูไม่ให้ไปหรอก
อะไรอย่าพูดจะไปพงไปเลย
ไม่ได้โชว์ไกแน่ มีน้ำพุเอะ
แล้วพ่อมีอยู่กี่ไอ้ ที่อะ
ลูกมึงจริงหรือเปล่า
มึงรอให้ตื่นก่อน
นี่ไม่ได้ช่วยแล้วก็เลย
ถอยได้ ถอยไป มึงถอยไปมึงอยากโดนไหม หนึ่ง เลย ถอยไป
ใจไว้เหรอใจไว้ เดี๋ยวไอ้ไส้มันใจไว้ เออมึงเดินนำหน้าไปนั่นแหละ มึงจะมาอ้างว่าเป็นพ่อเด็กมันไม่ใช่
มึงนั่ง เออมึงนั่ง เอามึงนั่ง
เดี๋ยวแดงกำลังพยายามปลุก ให้เด็กเนี่ยมาคุยกับชายแก่คนนี้ที่อ้างว่าเป็นพ่อของเด็กคนนี้ ผมคิดว่าไม่น่าใช่นะ
จะ
ตื่นยัง
รู้สึกอยู่แต่พูด
เฮ้ยแดง แดง อย่าเฮ้ย เฮ้ย อัดมัน
มึงนิ่งไหม มึงขยับ
บ้าไทยอ่ะแกเขามาจากใครแน่
มึงรอให้เด็กตื่นก่อน ลุงชายลองปลุกดิ
หนูเออ เออมือนอง มือนอง
มาเลย
เนมินเพอร์เชียงี้ท่า มินเพอร์เชีย
นี่เอ๊ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เฮ้ยไอ้นี่เป็นใคร กระทืบแม่งเลย
เอ้ย โอ้โอ้โอ้
อืมอืม
โอ
มึง้อ้างเหรอ ฮะ
โอ้ยโอ้ย
มึงอ้างเหรอ
โอ้ย
นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ <laughs> เฮ้ยมึงคิดว่ากูโง่เหรอ อัดแม่งเลย ไป
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอานะไม่เอา
ไป
ไม่เอาไม่มาเลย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 
ไปใส่ข้าง เอ้ย
ไม่เลย
ไป
ปล่อยมันแดง เละ เละตุ่มเป๊ะ นั่นแหละมาสวมบทบาท อ้างว่าเป็นพ่อของเด็ก สมควรโดน แดง ฝนตกแล้ว
โอ้มันถามผมเหนื่อยแล้วลุง สรุปลุงว่าใช่มันใช่พ่อไหม
ไม่ใช่เด็กบอกว่าไม่ใช่
เด็กตื่นมาตกใจบอกไม่ใช่ เด็กยังกลัวเลย ค่อยๆหนู ค่อยๆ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  มาถึงไงละมาถึงไง
ฝนตก
ถึงนี่แล้วลุง อีกประมาณสักสิบกิโลแล้วก็ถึงลุง
ถึงอยู่แล้ว ฝนตกลงมาแล้วด้วย
ใจเสียมั้งเนาะ ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน โอ้ยค่อยๆค่อยๆค่อยๆ โอ้ยฝนถล่มลงมาแล้วลุง ไปแล้วนะลุง
มันจะไปแล้วมั้ง
ไม่ไปเราแย่เลยนะ
ไอ้ฝนตกลงมาแล้ว
ไม่มีแรงเลยลุง เอาไงลุงช่วยอะไรได้ช่วยเลย ผมก็ไม่ไหวแล้ว เฮ้ย เหนื่อย
เอายังไงครับเนี่ยแดง
อีกเป็นสิบกิโลเลยไม่ไหวหรอกลุง เหนื่อย
ฝนจะตกลงมาแล้วด้วย
ฝนตกลงมาแล้ว เฮ้ยทำไมเวรกรรมจังวะ โอ้เหนื่อยวะลุง โอ้การช่วยคนนี่ทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้วะลุง
ทำทำไปเถอะ อย่างน้อยเราก็ไม่ได้ไปวิ่งราวใครหรอก
อืม
เอาไงดีครับแดง
ลุงมีวิชาอะไรงัดมาเลย
งานให้เด็กตื่นเหรอ
ใช่ใช่ลุงเดี๋ยวผมไปล้างหน้าก่อนนะ
อ่าตามสบายเลย
ลุงดูให้ด้วยนะ
ได้
เดี๋ยวผมมา ล้างหน้าล้างตาก่อนนะครับเดี๋ยวมา อ้าวเฮ้ย เฮ้ยมึงหยุดนะเว้ย เฮ้ยกูบอกให้มึงหยุด เฮ้ย ไป มึงหยุดไหม ไป มึงปล่อยกูบีบคอมึงขาดนะเว้ย กูให้มึงปล่อย กูจะปล่อยตัวมึงอีกครั้งสุดท้าย
มันตลบหลังเหรอ
ไปมึงอะ กูปล่อยตัวมึงกูต้องช่วยเด็กไป
ไป
ไปไหนไป เฮ้ย โอ้ย ดื้อรั้นว่ะ
W 我给也吃，
มึงเป็นไร ไป
你也吃。
ไป ไปไหนก็ไป
พาเด็กหนีเลยไหม เดี๋ยวช้า
อีกประมาณสิบกิโลทุกคน เมื่อกี้ลุงโดนอะไรไหม
โดน
มันตลบเหรอ
แต่ล็อกคอลุงเนี่ย
หรอ ดีมันไม่มีอาวุธ ไป มึงทำกูเหนื่อยอีกแล้วนะมึง กูแค้นไอ้สัตว์ มึงทำให้กูแค้นนะมึงอ่ะ เฮ้ยเหนื่อย เดินไหวไหมนะ ฮะ
ไปแล้วแดง
ฮะ
เรียบร้อย
ไม่น้องผู้หญิงเขาเดินไหวไหมนะ
ลุงลูบหัว ผมให้เขามีแรงแล้ว
ใช่ไหม
ใช่ ขอกินน้ำก่อน พาเด็กไปก่อนเลย
มึงนั่ง ชินั่งแล้วครับ ชินั่งแล้วครับมึงนั่ง ถ้ามึงเจอโอเท่แล้วครับ เป็นไงลุงดีขึ้นไหม
เออ เกือบตายแล้วครับ
มันจะตามอีกไหมนะ
อยากตามแล้ว
กลับมาถึงนี่ละ ห่างจากหมู่บ้านประมาณเกือบเกือบไม่ถึงสิบกิโลดีหรอกนะก็เกือบเกือบนะจากตรงนี้ จากบ้านผมนะทุกคนจากบ้านผมนะครับ โอ้เหนื่อยไหมลุง
เหนื่อย
ทริปนี้สุดๆเลยนะ
เออ
ไม่ธรรมดาไหมลุง ลุงไหวไหมนะ
ยังได้อยู่
ได้ไหม
สุดยอด
สงสารลุงว่ะ
ไม่เป็นไร
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมกับลุงชัยจะรีบไปส่งน้องผู้หญิงคนนี้กันก่อนนะเดี๋ยวพาไปดูบ้านผมพาไปพักผ่อนที่บ้านผมดู นะเดี๋ยวทริปหน้าเรายังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะทุกคน ดูว่าเราจะช่วยกันยังไงครับ นะทุกคนนะ เอาเป็นว่า ยังไงก็ตามแหละผมลุงชัยนะจะทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับถ้าที่จะทำได้นะ
ตามที่แดงพูดนั่นแหละครับ ครับผม
ถ้ามันมีอาวุธนี่เราแย่เลยนะไอ้นั่นอ่ะ
ก็ตายดิครับคอขาดดิเราอะไรล่ะ
เมื่อกี้อ๋อตอนที่ลุงกำลัง ใช้วิชาปลุกเด็กหญิงคนนี้ตื่นน่ะเหรอ
มันมาอย่างนี้ ถ้ามีมีดคอก็ขาดแล้ว
โอเคทุกคน เดี๋ยวไปละไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้ทุกคน บ๊ายบาย